สวัสดีครับผม itepdome ช่วงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะประสบปัญหา พอเปิด Performance Mode แล้วเนี่ย ถึงเราจะมีแรมมากกว่า 8 ก็ตาม แต่ว่า Build ของเราเนี่ยมันดันเหมือนในโทรศัพท์ซะงั้น ซึ่งผมก็เป็นครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปดูวิธีแก้นะครับ ซึ่งวิธีแก้มันก็ไม่ยากนะครับ ไปดูกันเลย
โอเคครับผมก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด SUPERDOME ใน Item Shop ด้วยนะครับ
โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเข้าไปที่ App Data ก่อนนะครับ โดยการ Search ตรงนี้นะครับว่า percent app ชิบหายลืมเปลี่ยนภาษา percent app data percent นะครับผม แล้วกดเข้าไปนะฮะ เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ App Data ตรงนี้นะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Local นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็หา Fortnite Game นะครับ นี่ กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ Save แล้วก็เข้าไปที่ Config นะครับ แล้วก็ Windows Client ตรงนี้เราก็จะเจอกับ Game User Setting นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปแก้อะไรในตัวไฟล์มันนะครับ เราจะต้องเช็คดูให้ดีก่อนว่า มันเป็น read only หรือเปล่านะครับ ถ้ามันติ๊ก read only อยู่นะครับ ก็ให้เราติ๊กออกนะครับ แล้วก็กด apply นะครับ แล้วกดโอเคนะฮะ โอเค เมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมาเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ หรือถ้าใครคลิกเข้าไปแล้วมันคลิกไม่ได้ก็ให้เรากดคลิกขวานะครับ แล้วก็ Open with แล้วก็ Notepad นะครับ นี่ฮะ พอได้หน้านี้นะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ จะเห็น บรรทัดนี้นะครับ prefer feature level อันนี้นะครับ มันจะเป็น true อยู่นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนเป็น false นะครับทุกคน นี่ครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ false นะฮะ หลังจากนั้นครับก็ให้เราเซฟนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟตรงนี้ครับ หรือว่าจะกด Ctrl S ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ แล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ properties นะครับ แล้วก็ไปติ๊กให้มันเป็น read only นะครับ ตรงนี้ฮะ แล้วก็ apply โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ บิวเรามันก็จะ หายอัปลักษณ์แล้วนะครับทุกคน นี่ครับ แต่ว่ามันจะเป็นบิวเหมือนกับ ตอนที่เราเปิด DirectX 11 นะครับ แต่จริงๆแล้วตอนนี้เราเปิดPerformance กันอยู่นะ มันก็ ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าความลื่นอะไรนี่มันยังเหมือนเดิมนะผมนะ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย